ซึ่งคอร์สเนี้ยค่ะที่ได้เรียนแล้วเนี่ยรู้สึกว่า ความสำเร็จอะใครๆก็อยากจะได้มันใช่ไหมคะแต่ว่าในคอร์สเนี้ยเขาจะสอนให้เราเนี่ยค่ะ อยากสำเร็จเนี่ยเราจะต้องมีกระบวนการแบบไหนบ้างที่มันทำให้เรารู้สึกว่า ความสำเร็จเนี่ยมันเรียบง่ายไม่ได้ยากนะคะเริ่มตั้งแต่ สอนตั้งแต่เรื่องของกระบวนการคิดจะต้องคิดแบบไหน ลงมือทำแบบไหนนะคะแล้วขับเคลื่อนตัวเองแบบไหนให้ไปสู่ความสำเร็จคือโค้ชโอปป้าอิสานนะคะ สอนให้มันรู้สึกว่าเรียบง่ายแล้วเราอยากจะลงมือทำนะคะตรงเนี้ยซึ่งในเรียนในคอร์สออนไลน์เรารู้สึกว่าโอ้มันเป็นอะไรที่แบบบางครั้งเราคิดไม่ถึงอะค่ะมันเป็นอะไรที่แบบเออมันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปที่จะเราจะลงมือทำนะความสำเร็จน่ะในรูปแบบของคนสำเร็จระดับโลกที่เขาเรียนรู้กันนะคะมันเป็นแบบนี้เหรอที่เขาเริ่มลงมือทำ มันก็ทำกันแบบนี้ใช่ไหมคะเราก็รู้สึกว่าเข้าใจแล้วก็เอามาเขาเรียกว่านะวางแผนลงมือทำในแบบฉบับของเราค่ะก็ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับความรู้ที่โค้ชโอปป้าอิสานให้อย่างเต็มที่ในคอร์สออนไลน์นะคะขอบคุณมากๆค่ะ